สมัยเมื่อ 20 ปีก่อนนั้น ผมเป็นคนที่มักเดินทางไปโน่นมานี่บ่อย ทั้งด้วยเรื่องหน้าที่การงาน รวมทั้งส่วนตัว คือพอว่างเว้นจากงาน หากใครมาชวนไปเที่ยวเตะไปหาประสบการณ์แปลกๆ ผมนี่ไม่เคยพลาด จนเมื่อมีครอบครัว อายุที่มากขึ้นจึงได้ลดลงไป ปัจจุบันอายุมากขึ้นก็ให้นึกถึงความหลัง นึกขึ้นได้เรื่องหนึ่งจึงได้นำมาบอกต่อ เป็นเรื่องเกี่ยวกับผีผีสางๆ อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล ใครเชื่อก็มาฟังกัน ไม่เชื่อก็ลดเสียงกันลงหน่อย คนเขาจะคุยกัน มาเริ่มเล่าเรื่องของผมกันเลยครับ ผมชื่อบริบูรณ์ เรียกบุญเฉยๆได้ครับ ผมจบช่างก่อสร้าง งานแรกของผมทำเกี่ยวกับตกแต่งภายใน เหมือนคนละสายกันเลยครับ เอาเป็นว่าจังหวะชีวิตพาไป ช่วงนั้นญาติที่ทำรับเหมาตกแต่งภายในมาชักชวนให้ไปทำด้วยกัน วันหน้าค่อยขยับมาทำเอง ไม่ต้องเริ่มต้นเป็นลูกจ้างใครเขาก่อน ส่วนใหญ่ญาติคนนี้ทำกับโรงแรม มีงานจะต้องปรับปรุง รีโนเวทกันบ่อย โรงแรมเก่าก็ทำให้เหมือนใหม่ได้ งานไม่เคยขาดมือเลยครับ แรกๆก็เป็นผู้ช่วยคอยวัดพื้นที่ คำนวณต้นทุนค่าวัสดุ คืองานพวกนี้ผมเรียนมาหมดแล้ว ไม่ได้เรียนมาศูนย์เปล่า โรงแรมทั่วไทยมีตั้งแต่เหนือจดใต้ ไม่แปลกนะครับที่ทำให้ต้องเดินทางบ่อย แทบจะพูดได้เลยว่า เดือนเดือนหนึ่งอยู่ไม่อยู่ติดบ้านเลย ไหนจะไปสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนฝูงและกับเพื่อนร่วมงาน การที่ได้ไปไหนต่อไหนเป็นประจำนี่เอง เลยทำให้ได้พบเห็นเรื่องแปลกๆในท้องถิ่นหรือตามต่างจังหวัดต่างอำเภออยู่เสมอ พอมีประสบการณ์ในงานมากขึ้น ญาติได้รับมอบหมายให้ผมเป็นตัวแทนบริษัทไปพบกับลูกค้าที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นโรงแรมใหญ่ระดับ 5 ดาว สิ่งอำนวยความสะดวกสมัยนั้นก็เรียกได้ว่าครบครันเลย ที่สำคัญลูกค้าต้องการงานเกรด A พร้อมสู้ราคา ผมดำเนินการวัดพื้นที่ในแต่ละห้องกับคำนวณราคาวัสดุเสร็จสรรพ ตั้งแต่พรมปูพื้น วอลเปเปอร์นำเข้าจากนอก ผมใช้ประสบการณ์ที่มีตั้งราคา บวกลบกำไรเสร็จสรรพแล้ว ได้กำไรหลักแสนหน่อๆ แต่เงินเข้าบริษัท ส่วนผมยังรับเงินเดือนไปก่อนในฐานะเซลล์ ใช้รถของบริษัทเข้าไปติดต่อธุระ รถยนต์ส่วนตัวยังไม่มีเลยครับ ในเย็นวันนั้นผมจัดสัมภาระเสื้อผ้าไปค่อนข้างเยอะ ทำราวกับจะย้ายบ้าน จากบ้านแต่ละทีไปแรมเดือน ปกติจะชอบขับรถตอนกลางคืน อากาศไม่ร้อน ถนนโล่ง แอร์รถไม่ทำงานหนักจนเกินไป เพราะถ้าขับรถเดินทางกลางวัน เหงื่อยังไหลราวกับน้ำก๊อกกันเลยทีเดียว เดินทางครั้งนี้มีลูกน้องไปด้วยอีกคน ชื่อน็อต เรื่องเดินทางเราลงความเห็นเหมือนกัน จะต้องเดินทางตอนกลางคืน เราจอดรถ แวะพักที่ประจวบ แถวทับสแก ตามปั๊มน้ำมัน เพื่อลงไปยืดเส้นยืดสาย กินกาแฟก่อนจะตั้งหน้าขับรถเดินทางกันต่อ ผมผัดกันขับกับน็อต ครั้นจะมาคนเดียวก็ได้ เหนื่อยก็อีตอนขับรถนี่แหละครับเลยต้องมีเพื่อนมาด้วย พอถึงคราวพักจะได้พักสายตาเต็มที่ ผมหลับมาเรื่อยจนมาถึงเมืองนคร และไม่นานเราก็มาถึงโรงแรมที่หมายใกล้สว่าง ผมให้น็อตพัก ส่วนตัวผมรอจนสว่างจะได้เข้าไปคุยกับลูกค้า พอตกลงราคากันได้แล้ว ยังมีขั้นตอนสำคัญคือ ว่าจ้างช่างมาทำตกแต่งภายในโรงแรม และอื่นๆอีกจิปาถะ พอน็อตได้พักผ่อนเต็มที่ เขาช่วยงานผมได้เยอะ คือแนะนำผมให้รู้จักช่างที่มีประสบการณ์งานตกแต่งภายใน ชื่อช่างเอด ฝีมือดี นิสัยดี ไม่ทิ้งงานเหมือนช่างคนก่อน ที่สำคัญเขาเป็นคนอำเภอทุ่งสง ไม่มีปัญหาเรื่องที่พัก เพราะเขาเป็นคนในจังหวัดนี้ ผมไม่ต้องจัดหาที่พักกับอาหารให้ เลยสบายเรา เราสามคนคุกคีกันไม่นาน ช่างอีทก็มองหน้างานออก จะต้องใช้แรงงานมาช่วยกี่คน เวลานี้รอเพียงวัสดุจากบริษัทส่งมาถึงเท่านั้น งานตกแต่งภายในรับออเดอร์ลูกค้าเพียงชั้นเดียว และไม่ใช่ทุกห้องด้วย เพียงแต่ถอดเอาพรมเก่าออก ใช้ของใหม่ใส่เข้าไปแทน ช่างอีทคำนวณระยะเวลาด้วยประสบการณ์ ใช้เวลาประมาณ1 อาทิตย์ก็เสร็จ เราวางแผนงานทุกอย่างพร้อมสรรพ พอรถบรรทุกวัสดุมาจากกรุงเทพมาถึง ช่างกับลูกทีมรู้งานกันดีไม่ต้องสอนงาน เร่งมือกันทำ ปรากฏว่างานเสร็จก่อนกำหนดถึง2 วัน แต่จะส่งมอบงานทันทีอาจมีความเพลจากลูกค้า ผมจึงต้องให้เวลากับลูกค้าตรวจทานงานจนกว่าจะพอใจ ช่างอีทเข้าใจครับ งานพวกนี้เจ้าของงานมักจู้จี้บ่นโน่นบ่นนี่จะให้กลับมาแก้ไขงานจนกว่าจะพอใจ ช่างอีทเข้าใจจึงยังไม่เรียกเอาค่าแรงในตอนนี้ ส่วนตัวผมจะปักหลักรอประมาณ3 วันค่อยกลับเข้าบริษัทที่กรุงเทพ ช่างอีทเป็นคนจังหวัดนี้อยู่แล้วพร้อมเข้ามาแก้ไขงานทุกเมื่อ แต่ตัวผมจะต้องคอยประสานงาน เพราะถ้าหากกลับไปก่อนแล้วต้องย้อนมาแก้ไขภายหลัง มันจะเสียเวลากับค่าใช้จ่าย ช่วงเวลานี้เองเราจึงว่างผมจึงออกปากอยากเที่ยว เผอิญช่างอีได้ยินเขาเลยออกปากชวนเที่ยวบ้านของแกในอำเภอทุ่งสงสนใจจะไปเที่ยวไหม ผมกับน็อตเห็นว่าไหนๆแล้วถ้าอยากเที่ยวก็คงต้องภายในจังหวัดนี้ หากลูกค้าเรียกให้มาแก้ไขงานจะได้มาทัน เราก็เลยตกปากรับคำช่างอีทโดยไม่ต้องคิดนาน เมื่อตกลงกันแล้ว ผมกับน็อตไปจัดสัมภาระขึ้นรถจะได้ขับตามช่างอีทเดินทางไปบ้านของแก อำเภอทุ่งสงบ้านของช่างอีทไม่ใช่ถิ่นทุรกันดารอย่างที่พวกเราคิด ช่างพาเราแวะตลาดหาซื้อของไปทำกินกันเองที่บ้าน ที่ไม่พลาดคือเบียร์ซื้อไปยกลัง เราไปถึงที่หมายในช่วงเย็น ทีแรกผมกับน็อตตั้งใจจะหาบ้านเช่าแถวนั้น แต่ช่างยืนยันให้พักที่บ้านได้ห้องหับบ้านแกมีไว้รับรองแขก เมื่อช่างบอกเสียงหนักแน่นเช่นนั้นเราสองคนก็ยินดี เราช่วยกันทำอาหารเป็นที่สนุกสนานเฮฮา ย่างปลาย่างกุ้งกันเพลิน อาหารทะเลกินได้ไม่รู้เบื่อ จะมีผิดสังเกตก็คือ ที่นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆพอเย็นย่ำไม่มีใครออกจากบ้าน แต่ละหลังอยู่ห่างกันมีป่าละเมาะเล็กๆคั่นเป็นระยะระยะ ช่างอีทมีสีหน้ากุ้มใจกระดกเบียร์จนหมดแก้วก่อนจะเอ่ยตรงๆช่วงนี้บรรยากาศไม่สู้ดีก็เลยชวนมาเที่ยวบ้านจะได้เป็นเพื่อนคุยเพื่อนดื่ม ด้วยกำลังมีข่าวลือเรื่องผีชาวบ้านเขากลัวกันแต่แกไม่กลัว น็อตถามบ้าง ผีที่ว่าผีอะไร ช่างอีทตอบเสียงเรียบ ผีที่ว่าคือ ผีกระสือ ผมได้ฟังทำเอาสะอึกเบียร์ อำเภอทุ่งสงก็ดูเจริญทำไมยังมีข่าวลือเรื่องกระสือพอถามเมียของช่างอีทก็บอกว่า เมื่อ 2-3 วันก่อนมีผู้หญิงคลอดลูกในบ้าน เขาเห็นกันว่ามีลูกไฟวับแวมแวมมาที่ใต้ถุนบ้าน คืนถัดมาก็เห็นลูกไฟกระสือที่นั่นบ้าง ที่นี่บ้าง ผมเองก็เคยได้ยินตำนานผีชนิดนี้เล่ากันว่า กระสือมันเที่ยวไปกินของสกปรก พอหากินเสร็จมันก็เอาปากมาเช็ดกับผ้าของชาวบ้านที่ตากไว้ พอถาม กระสือเอาผ้ามาเช็ดกับผ้าที่ตากไว้ไหม แฟนของช่างอีทบอกจะเหลือหรือ พี่บูลเป็นคนกรุงเทพ คงไม่เคยได้ยินเรื่องกระสือ ช่างอีทพูดไปก็รินเบียร์ให้ผม เคยได้ยินมาบ้างครับช่างแต่ไม่เคยเห็นกับตา พี่บูลจะบอกนะว่าได้ยินมาจากในละคร น็อตเริ่มเมาพูดแทรกขึ้นทำเอาผมสะอึกเบียร์อีกหน บัดนี้เจ้าของบ้านจะคิดว่าเราไปว่าเขางมงาย ผมใช้สายตาดูน็อตเป็นเชิงปามทำเอาเงียบไป ไม่แน่นะ คืนนี้พี่บุญกับน้องน็อตอาจจะได้เห็นมันกับตา แฟนของช่างอีทยิ้มมุมปาก พลางใช้สายตามองอย่างระแวงไปรอบบ้าน อากาศช่วงโพเพ ลมเย็นนิดเน็ดมันทำเอาจิตใจอ่อนไหวได้เหมือนกัน ผมกับน็อตก็ได้แต่พยักหน้ารับ ฟังสองผัวเมียพูดเรื่องกระสือเหมือนคนซื่อไม่คิดจะแย้งความเชื่อ ไอ้ครั้นจะคัดค้านหรือพูดจาดูถูกดูแคลนเห็นจะไม่มีในหัว ถึงเป็นคนสมัยใหม่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ก็ใช่ว่าจะต่อต้านจนออกนอกหน้า มันอาจจะหาศัตรูใส่ตัวโดยใช่ที่คนฉลาดเขาไม่ทำกันหรอก ประมาณ4 ทุ่มแฟนของช่างอีทก็ขอตัวเข้าห้องนอน เราสามคนยังคงนั่งพูดคุยกันไป เบียร์ดื่มมากก็แค่ปัสสาวะบ่อยไม่ได้เมาหนักหน่วงเหมือนเรา อีกอย่างเราไม่ได้เมาแล้วขับรถ ไม่ไหวก็คงนอนพักมันบนระเบียงหน้าบ้านแถวนั้น ในคืนเดือนดับลมหนาวพัดเยือกเย็นยามดึกสงัด คนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านต่างก็ตกอยู่ในความหลับไหลท่ามกลางความมืดและความเงียบสงบ ก็คงมีแต่เสียงตีปีกของค้างคาวและเสียงครางของนกที่หากินในยามค่ำคืน แต่ในคืนนี้แปลกกว่าคืนก่อน เพราะมีเสียงหอนโหยหวนรับกันมาเป็นทอดๆดังแซ่ระงมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน หมาส่งเสียงเห่าหอนจากบ้านโน้นทีบ้านทางนี้ที หนักเข้าก็หอนเสียงดังเยือกเย็น น็อตถึงกับบนเสามันชวนหลอนชิบหาย พอเสียงหมาเงียบก็เงียบเสียจริงคล้ายกับมีคนอยู่แค่3 คนพูดคุยกันไปน้ำเสียงออแอ น็อตเป็นคนแรกที่เห็นสิ่งผิดปกติทำเอาตาเหลือกเอามือแตะต้นแขนผมย้ำๆหลายทีจนผมเอะใจ ผมมองตามมือชี้ จึงเห็นดวงไฟปริศนา ลอยผ่านหน้าบ้านระยะประมาณ10 เมตร สิ่งนั้นลับมุมบ้านไปเสียก่อนจึงมองไม่ทันมันคืออะไรไม่เหมือนแสงไฟประดิษฐ์ของคน เห็นแล้วเหรอ เดี๋ยวได้เจอกัน ช่างอีทเวลานี้ดูดุดันเปลี่ยนไปเป็นคนละคน อะไรนะช่าง ผมเห็นไวๆมองไม่ทัน ผมเอามือตบขมับให้คลายจากอาการมึนเมา คิดว่าคงตาฝาด ให้คุณบุญเห็นเต็มตาก็บอกไม่ได้ครับมันคืออะไร แต่ผมบอกได้ บอกตรงผมไม่อยากรู้ครับ ผมทำท่าขยับหาที่นอน เสียงคล้ายถังขยะล้มไม่สู้จะดังนัก เพราะความเงียบเชียบทำให้เราสะดุ้งโหยง มันดังมาจากข้างรั้วหน้าบ้าน ครั้งแรกเราคิดว่าเป็นสุนัขมาคุ้ยหาเศษอาหารแต่เสียงนั้นก็ไม่ได้หยุดลงเลย ไหนจะแสงไฟที่แผ่ออกมาติดเพียงมุมบังจึงทำให้เห็นเป็นปริศนา มีแต่ต้องไปดูทางหน้าต่างหรือลงไปดูให้หายคาใจ ช่างอีทคว้าได้ไม้ขนาดเหมาะมือมาถือ บอกเดี๋ยวเถอะเมืองแหลกแน่ เราแปลกใจกันมากเลยตัดสินใจเดินตามช่างลงไปดูให้เห็นกับตาเจ้าสิ่งนั้นมันคืออะไร เราย่องลงบันไดตามกันมา ถือไฟฉายติดมือแต่ไม่คิดเปิดด้วยจะย่องเข้าไปใกล้สิ่งนั้นให้เงียบที่สุด สามคนย่องตามกันเหมือนตีนแมวชนิดไม่กล้าหายใจให้เกิดเสียง พอเดินเลี้ยวอ้อมมุมบ้านเราก็ได้เห็นต้นเสียงนั้นจะจากกับตาเลย มันเป็นลูกไฟขนาดย่อมๆ ดวงไฟขนาดลูกส้มเฉงสีเหลืองอมเขียวสว่างวาบวาบเป็นระยะเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับ ผมกำลังจะร้องถามว่านั่นคืออะไรเผอิญก็เดินไปเหยียบกิ่งไม้ดังป๊อกเข้าเสียก่อน เจ้าแสงสว่างนั้นดับไปเราก็เห็นว่าเป็นกองขยะจากเศษอาหารที่คนในบ้านเอามาเททิ้งไว้ คงจะหมักหมมมาหลายวันจึงมีกลิ่นเหม็นคาว เรายืนอึ้งกันไปสักพักเพราะแสงปริศนาที่เห็นนั้นดับไปแล้ว ช่างอีกกระซิบให้เราเงียบๆจึงได้เห็นของดี ผมตื่นเต้นอีกครั้งเมื่อเห็นแสงสว่างนั้นแจ้งวาบขึ้นมาอีกมันไปสว่างอยู่อีกด้านหนึ่งแต่ยังอยู่ในอาณาบริเวณบ้าน ถ้าช่างอีทไม่บอกนั่นเป็นผีกระสือผมกับน็อตก็ต้องคิดว่าเป็นแสงจากหิ่งห้อย จะผิดปกติก็ตรงที่ขนาดใหญ่กว่ากันมาก แสงสว่างมันผิดกัน ช่างอีทเดินจ้ำเข้าไปหาไม่ย่องอีกแล้ว ปากบอก มันคือกระสือมาหาทางจับกันเถอะ ผมกับน็อตถึงกับอึง ผมสารภาพในหัวตอนนั้นไม่มีคำว่าผีกระสืออยู่ในสารบบเลย เรากึ่งเดินกึ่งวิ่งจนเข้าไปใกล้ ลูกไฟนั้นก็สว่างวาบวาบลอยห่างออกไปเรื่อยๆ น็อตไปคว้าเอาของแถวนั้นมาถือเตรียมจะเตะไปได้ก้านร่มมาถือ ผมคว้ากิ่งไม้แห้งบนพื้นมันไม่ได้แข็งหรือหนักหน่วงอะไรเอามาถือไว้ให้อุ่นใจเฉยๆช่างอีทเดินตรงหรี่เข้าใส่จู่ๆช่างก็ตะโกนขึ้นมาเสียงดังลั่นว่าเอามันเลย แล้วก็หวดไม้ในมือวืดไปวืดมาดวงไฟหลบได้หวุดหวิด ผมกับน็อตเห็นดังนั้นก็เข้าไปรุมตี ผมตีมั่วๆเหมือนจะโดนจ่าๆไปครั้งหนึ่ง แล้วพวกเราก็ต้องสะดุ้งโหยงกับเสียงกรีดร้องแหลมพุ่งหายไปนอกรั้ว ที่รู้เพราะแสงไฟของมันยังไม่ดับ เสียงมันเหมือนคนกำลังเจ็บใกล้ตายมันช่างเสียดแทงใจเหลือเกิน พอเสียงเงียบไปเราก็เดินกลับมารวมกลุ่มกัน ฉับพลันผมก็สะดุ้งสุดตัวอีกครั้งตอนลูกไฟสว่างวูบๆนั้นย้อนกลับมาปรากฏต่อหน้าเราอีกครั้ง ครั้งนี้มองเห็นได้ชัดมาก ที่ตรงกลางลูกไฟลูกใหญ่นั้นกลับมีแสงประหลาดๆอยู่ด้วย เป็นแสงที่ดูประหลาดชอบกล แล้วแสงนั้นก็ลอยเข้ามาหาพวกเราคล้ายกับมาจ้องหน้าไปทีละคนโฉบไปโฉบมาวูบวาบแล้วลอยหายไป เราตกใจอึ้งไปตามกันไม่คิดว่าผีกระสือจะมีแบบนี้ด้วย ช่างอีทบอกพอเถอะให้เรากลับมาตั้งหลักที่บ้านเพราะแกเองก็ไม่คาดคิดจะเจอกระสือ เพราะปกติเห็นแต่กระสือกลัวคน ก่อนขึ้นบันไดช่างบอกเราว่า พรุ่งนี้คอยดูเถอะ จะต้องมีคนมาหาพวกเราที่บ้าน ถ้าร่างกายคนคนนั้นมีรอยฟกช้ำดำเขียวนั่นแหละผีกระสือ เพราะเมื่อสักครู่โดนพวกเราหวดถูกไม่ใช่น้อย ส่วนตัวผมเองยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง รุ่งเช้าพวกเรายังง่วงจากอาการเมาเมื่อคืนต้องถอนกันอีกหน่อยเบียร์แช่ไว้เต็มตู้ ถ้าเจ้าของบ้านไม่ว่าเห็นที่จะปักหลักที่บ้านนี้สัก3 วันค่อยกลับกรุงเทพ พอสายหน่อย ผมออกไปเดินยืดเส้นยืดสายบอกช่างอิดว่าจะออกไปเดินเล่นแถวนี้หน่อย ไม่ทันออกนอกรั้ว ผมเจอยายแก่คนหนึ่งมายืนรอ ผมไม่เห็นจริงๆแกมาตั้งแต่ตอนไหนอยู่ๆก็มายืนต่อหน้า คนแก่บอกเสียงในลำคอ บอกให้พวกเราทุกคนยกโทษที่มาระราน ผมก็งงๆว่าพูดอะไรของแกอยู่คนเดียว พูดจบ คนแก่ก็หันหลังเดินจากไป ช่างอีทขานลงจากบนบ้านคุยกับใครอยู่ ผมขานตอบมีคนมาพูดด้วยไม่รู้พูดอะไร เท่านั้นแหละช่างอีทพรวดพลาดลงมาจากบ้านเลยมาถึงที่ผมยืนอยู่ น่าแปลกที่พอผมหันหลังกลับ ยายแก่หายไปแล้ว แค่ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นไม่รู้ไปทางไหนแล้ว ช่างอีทหายใจหอบหืดบอกกับผมว่าที่เห็นนั่นน่ะผู้หญิงแก่ๆเมื่อตะกี้นั่นแหละกระสือล่ะ คราวนี้เขาคงย้ายแหล่งหากินแน่ๆผมฟังแล้วก็อึ้ง น็อตตามลงมาถามผมก็ไม่ได้ตอบ มันสับสนเรียบเรียงเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลย อาจจะเพราะยังเมาค้างอยู่ด้วย ผมเก็บปริศนาให้คุ้นคิด หลายปีต่อมาผมได้ร่วมงานกับช่างอีทอีกครั้งและทำอย่างเดิมคือ ไปกินนอนที่บ้านแก แต่คราวนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว ทุกอย่างเจริญขึ้น ส่วนกระสือไม่เคยมาให้ใครๆที่นั่นได้เห็นอีกเลย เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ คืนไล่จับกระสือ ขอบพระคุณครับ